สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิด ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากแม่สูตรของเรานะครับ เป็นสูตร สูตรล่างนะครับ ก็ได้ส่วนที่เป็นตัวเด่นมา แล้วก็จับคู่มาเรียบร้อยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ อาจจะมีเสียงดัง ข้างบ้านเขาซ่อมบ้าน นะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำเป็น สูตร แต้มนะครับ มาตัดด้วยแต้มกันนะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับ แต้มของเรา แต้ม สอง ตัวล่าง นะครับ แต้มสองตัวล่างนะครับ จากแม่สูตรของเรานะครับ แม่สูตรของเรานะครับ เราจะเอาสูตร สองนะครับ สูตรสอง หน่วยบนบวกหนึ่ง นะครับ สูตรสองหน่วยบนบวกหนึ่งหน่วยบนงวดที่แล้วอะไรนะครับ สี่นะครับ บวกหนึ่งได้ห้านะครับ ก็ ไล่ที่ห้าลงมาเลยครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แต้มสุดท้ายบวกสองนะครับ เป็น สามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา หาตัวที่ชนแต้มนะครับ ตัวนี้นะครับ แต้มห้านะครับ เราจะ เอาสามมาทำแต้มห้านะครับ แต้มห้าก็จะเป็นนะครับ สามอะไรได้ห้าก็สามสองนะครับ สี่อะไรได้ห้าก็เป็น สี่หนึ่งนะครับต่อไปเลขหกหกอะไรได้ห้าก็ หก เก้า ต่อไปห้าอะไรได้ศูนย์ห้าห้าอะไรได้ห้าก็ห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์นะครับ นี่คือแต้มห้านะครับส่วนเลขเก้า เก้าอะไรได้ห้าก็เก้าหกเก้าหกหกเก้าได้นะครับแต้มห้านะครับ ต่อไปแต้มหกนะครับสามอะไรได้หกก็ ก็จะเป็นสามสามนะครับ สี่อะไรได้หกก็เป็นจะเป็นสี่สองนะครับแต้มหก ต่อไปหกอะไรได้หกก็หกศูนย์นะครับแต้มหก ห้าห้าอะไรได้หกห้า หนึ่งนะครับ ส่วนเก้าเก้าอะไรได้เก้า เจ็ดแต้มหกนะครับ เราอิงจากห้าตัวนี้นะครับมาทำแต้มนะครับ ต่อไปแต้มเจ็ดนะครับสามอะไรได้เจ็ดสามสี่นะครับ สี่อะไรก็คือสี่สามนะครับก็เป็นตัวชนนะครับ เป็นเลขหกเลยหกอะไรได้เจ็ดก็เป็น เอ้ย จะหก อ่าใช่ หกอะไรได้เจ็ดก็เป็นหกหนึ่ง ต่อไปห้าห้าอะไรได้เจ็ดก็เป็นห้าสอง นะครับ ต่อไป เก้าอะไรได้เจ็ดก็เป็นเก้าแปดนะครับ ต่อไปแต้มแปดครับ สาม สามห้าได้แปดนะครับ สี่ก็เป็น สี่สี่นะครับได้แปด หกก็เป็น หกสองนะครับได้แปด ส่วนห้าก็สามห้าห้าสาม ส่วนเก้าก็เป็น เก้าเก้านะครับ ได้แต้มแปดนะครับ ส่วนแต้มเก้าสามอะไรได้เก้าสามหกนะครับ สี่ก็สี่ห้า ได้เก้า หกก็หกสามมีนะครับ ห้าก็ห้าสี่มี นะครับ เก้าก็เป็น เก้าศูนย์นะครับ ครบนะครับต่อไปแต้มศูนย์นะครับสามอะไรได้ศูนย์ก็สาม เจ็ดนะครับ สี่อะไรได้ศูนย์ก็สี่หก หกอะไรได้ศูนย์ก็หกสี่โอเค ห้าอะไรได้ศูนย์ก็ ห้าห้านะครับ เก้าอะไรได้ศูนย์ก็เก้าหนึ่ง นะครับ ส่วนแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง สามอะไรได้หนึ่งสามแปดนะครับ สี่ก็จะเป็นสี่เจ็ด นะครับ ส่วนห้าก็จะเป็นห้า หก นะครับ ส่วนเก้าก็จะเป็นเก้า สองนะครับ ส่วนแต้มสามนะครับ แต้มสาม ก็จะเป็นสามศูนย์ได้แต้มสามครับ สี่ก็จะเป็นสี่ เก้านะครับแต้มสาม หกก็จะเป็นหก เจ็ดแต้มสาม ห้าก็จะเป็นห้า แปดแต้มสามนะครับ เก้า มีแล้วนะเก้าสี่นะครับ โอเคนะครับเราเรา เอาจากนี้มาทำแต้มแล้วนะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับแต้ม แต้มสองตัวล่างนะครับ จะสังเกตว่านะครับ แต้มสองตัวล่างได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ แล้วก็จะเป็นคลิปของอ่า มาครบล่างนะครับมาครบล่าง ส่วนมาครบล่างก็จะเป็น อย่างที่เห็นนะครับมาครบล่าง นะครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว ก็ มันจะมีที่หกสองสองหกอยู่ตรงนี้นะครับ มาตัวเด่นเข้าที่หกแล้วนะงวดที่แล้วนะครับ แต่เสีย แต่เราพลาดที่แต้มนะครับแต้มตรงนี้นะครับแต้มแปดไม่มีนะครับส่วน มาครบสองตัวล่างยังเข้าอยู่นะครับ มีสองกับหกนะครับ ก็จะมีสองหกตรงนี้นะครับ แต่แต้มนะครับ แต้มมันไม่มาให้เรานะครับ งวดที่แล้ว ทีนี้เราจะแก้อย่างแก้หาวิธีแก้ว่า ถ้าสอง ครบสองตัวล่างมาเนี่ยครับ ก็จะมาตัดด้วย ตัวไหนดีนะครับ หรือเราต้องหาตัว ปักหลักมาสักตัวหนึ่งนะครับ หาปักหลัก มาสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะมาตัดในวงนี้ ก็ได้เช่นกันครับ แต่ทีนี้เราก็ยัง ยัง ยังมั่นใจแต้มของเราอยู่นะครับ คงไม่ผิดซ้ำตลอดไปนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ ก็ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มันคงไม่หลุดตลอดไปนะครับ ส่วนที่มันหลุดก็คือหลุดนะครับ แล้วเราเราก็หวังครั้งต่อไป มันจะมาให้เรานะครับ พอได้อย่างนี้แล้วเราก็จะไปทำ มาครบสองตัวล่างนะครับมาครบสองตัวล่างเสร็จก็จะ คัดลอกหาแต้มเด่นมาตัดนะครับ ก็จะทำให้ตัวเลขที่มันเหลือน้อยลงมานะครับ เพื่อจะเป็น แนวทางในการนำไปใช้นะครับ ก็ ที่ผ่านมามันก็ เข้าดีมาตลอดแต่มันก็มีสะดุดบ้างนะครับก็ ก็ต้องยอมรับนะครับ ทุกๆช่อง ทุกทุกช่องนะก็ต้องก็มีหลุดมีเข้าเหมือนกันนะครับก็ ท่านได้จากช่องนี้ไปท่านก็ไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นได้นะครับหรือว่าเลข ในใจของท่านได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครยังไม่กดติดตามแล้วก็ ขอบคุณล่วงหน้านะครับที่จะกดติดตามให้นะครับ คงไม่เสียหายอะไรนะครับกดติดตามไว้นะครับ แล้วรอชมคลิป ใหม่ ครบสองตัวล่างเป็นคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ